สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะ เอฟ ซี เข้า เอฟ ซี ใหม่กำลังมาเป็น เอฟ ซี ยายแดงกันมาจ้ะ มื้อนี้ยายแดงบ่ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะ กินยำค่ะ ยำอันอะไรก่อนนะยำหมูยอ อันเส้นค่ะ ก็มีผักมีแตงมีถั่ว อันนี้ก็ อัน อะไรก็ สับปะรดค่ะ บ้านยายแดงเอิ้นขนาดนะค่ะเด้อเอิ้นสับปะรดเนาะค่ะเนาะ มาจ้ามา กินยำเนาะค่ะเนาะกินอาหารว่าง ฝากพี่น้องค่ะ มาจ้ามา กินของว่างนำยายแดงจ้ะ ผักก็ เก็บผักกัน น้ำบานแดผักปลอดสารพิษเนาะค่ะเนาะ พี่น้องถ้ามันยายแดงกินหมูมามกะก็โทษข้อไปเนาะค่ะกินบ่สุภาพก็ได้ กินบ่สุภาพก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ หมูยอครับ อืม สับปะรดกับบ้านค่ะ ตอนใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะยายแดงซื้อมาแต่ตลาด ต้นมักใหญ่หันฝากพี่น้องค่ะ บ้านค่ะพี่น้องบ้านบ้าน แซ่บอยู่ ยายแดงไว้มาไว้ปั่นเมื่อปั่นโบดหรอกค่ะมา สู่พี่น้องกินก่อนเนาะค่ะ สู่พี่น้องกินก่อนแล้วก็ เรียนนี่ก็อย่าไปปั่นนะคะเนาะ พี่น้องนี่ว่ากินยำบ่เบิดนะเบิดอยู่จ้า กินบ่เบิดแต่ยายแดงก็ <coughs> กินทีหลังก็ได้เนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องวันนี้ยายแดงไปประชุมค่ะประชุมนี่แหละ อาสาสมัครเนี่ยนะประชุม เพิ่นก็ เว้าหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเว้าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องโควิดเรื่องไข้เลือดออก เรื่องอะไรก็ มือเท้าปากที่เด็กน้อยเป็นตุ่มเป็นอะไรนะคะ ให้ระวังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่ามันมากับ นี่นะมากับปุ้นมากับน้ำมากับ เป็นหวัดเป็นไอเนาะค่ะเนาะ แล้วโควิดก็มากับเป็นหวัดเป็นบอกว่าเป็นหวัด เป็นหวัดแล้วก็ เลยไปใส่โควิดจ้ะ ถ้ามือเท้าปากก็มือเท้าเด็กน้อยบ่ค่อยสะอาดบ่แม่นว่า พ่อแม่ก็เฮ็ดให้ดีอยู่ค่ะแต่ว่า เด็กน้อยเล่นติดเชื้อติดนั่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไข้เลือดออกนำค่ะ ช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนค่ะ ครับ ก็ให้ทำ เด็กน้อยก็ให้ ทำความสะอาด เวลาล้างมือก็ต้องเวลากินข้าวต้องล้างมือต้องทำให้สะอาดค่ะ ไอ้โควิดก็คือกันเราต้องล้างแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็แอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะ ไอ้อะไรไข้เลือดออกก็ป้องกันก็ มัน อะไรก็ยุงส่วนมากยุงยุงลายนี่อยู่ยามเว็นเนาะค่ะ ยามเว็นถ้ามันแค่อยู่ในบ้านนี่ก็ พยายามบ่ให้ยุงกัดเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อคืนก็อย่าว่าบ่มาเด้อยุงก็ได้ มัน เราก็ป้องกันไว้ ไอ้นอนกลางมุ้งเนาะค่ะเนาะ พยายามบ่ให้มันกัดเราก็ดูแลตัวเองค่ะ ก็ ประชุมก็ประมาณนี้นะคะก็มีหลายเรื่องเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อันใดเว้าได้ก็เว้าเนาะค่ะเนาะ จ้าก็ถ้ายายแดงทำอะไรบ่ถูกบ่ต้อง ก็ยายแดงก็ขอโทษพี่น้องเฮาเนาะค่ะ ไอ้ ไปเยี่ยมบ้านแค่บ่ทันก็ ขอโทษไปก่อนได้จ้ะเด้อ ถ้าไปบ่ทันก็ได้ พยายามไปหาพี่น้องเฮาทุกคนเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องทุกคน อืมเวลามันก็ไล่เติบแล้วเนาะจ้ะปะขอ ขออวยก่อนเนาะจ้ะเนาะขอ คน อวยทางจบเนาะค่ะ ค่ะก็ให้พี่น้องเฮา อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำๆรวยๆทุกคนเนาะค่ะเนาะทำอะไรก็ให้ รุ่งๆทุกคนจ้ะ ทำอะไรก็คิดอะไรก็สมปรารถนาค่ะ จ้ายายแดงก็ขอจบไปแค่นี้บัด เนี่ยอัน ขอให้คุณพระคุ้มครองพี่น้องเขาเนาะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เรียนนี้ยายแดงกินจ้ะกินต่อไปอยู่ เพราะว่ายัง ยังบ่อิ่มแล้วค่ะก็คุยกับพี่น้องก็ เอาละค่ะบอกพี่น้องว่าคิดฮอดพี่น้องทุกคนสวัสดีจ้า